หลังจากเราไปเพิ่ม VLAN แล้วนะครับ อันนี้เราเเมื่อวานเราได้ย้าย VLAN ของเครื่องฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็น IP สิบจุดยี่สิบจุดสามเอ่อจุดยี่สิบจุดหนึ่งร้อย อ่าจุดเอ่อวง ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เราต้องไปทำที่ VPN ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนแปลง Network VPN จะไม่รู้ว่าเราอนุญาตให้เข้า Network อะไรบ้าง เราไปที่ pfsense นะครับ แล้วก็เข้าที่ VPN นะครับ ตรงนี้ เลือก OpenVPN นะครับ ทีนี้เราก็ไปแก้ตรงนี้นะครับ กดที่ดินสอเนี่ย จะเลื่อนลงข้างล่างนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ หาเนี่ย local network อันนี้คือหมายถึงว่าเราอนุญาตให้ network อะไรบ้างนะครับ ที่เข้ามาในในวงนี้ สมมุติว่าเรามี VLAN ใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปเพิ่มตรงนี้ แล้วก็เพิ่มอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งร้อย ศูนย์ทับยี่สิบสี่ อย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับเราเพิ่มไป อันนี้ตัวใหม่ก็คือ หนึ่งร้อย ศูนย์ ยี่สิบสี่ นะครับ ต้องมีลูกน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด save อ่า save ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองไปที่ OpenVPN นิดนึง อ่า ผมออกกลับอีกที่หนึ่งนะครับ ลองเข้าไปของ Symphony นะครับ เนี่ย ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ ล็อกอินใหม่ อ่า เข้ามาได้แล้ว ทีนี้มัน ping เจอไหม อ่า เจอแล้วนะครับ ถ้าไม่เพิ่มตรงนี้จะ ping ไม่เจอนะครับ Network ถ้าเรามีอ่าเน็ตเอ่อถ้าเรามี VLAN ใหม่เพิ่ม สมมติอนาคตเราจะสร้าง VLAN ใหม่เพิ่มของแต่ละทีมอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเพิ่มตรงนี้ เพื่ออนุญาตว่า VPN เข้ามาแล้วจะให้เห็นอะไรบ้างวงไหนบ้าง มันเป็น security ของการการเข้าถึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ